คอนโดไมอามี่ใกล้ทะเลบางปู ห้องที่ขายนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ 40.57 ตารางเมตร อยู่ชั้น 3 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ครัว built-in ปลอดภัยมียามมีคีย์การ์ดสแกนนิ้ว เจ้าของเปลี่ยนงานนะครับ ต้องการขายแบบพร้อมอยู่ ให้เฟอร์ครบแบบจัดเต็ม มีแอร์ ตู้เตียง โซฟา ทีวี เครื่องซักผ้า ตู้เย็นน้ำอุ่น เตาไฟฟ้า สมกับคำว่าพร้อมอยู่ คอนโดนี้เงียบ อากาศดี วิ่งออกกำลังกายริมทะเลใกล้ๆได้เลย อยู่ตรงข้ามเมืองโบราณใกล้ๆแหล่งงานนิคมบางปูนี่เองครับ เจ้าของบอกว่าเน้นขายไว เลยเปิดราคา 2 ล้านต้นๆ สนใจทักได้นะ จะได้ดูห้องกันครับ